ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเรียนออนไลน์ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ทะเลนะคะ เราก็มาเที่ยวนั่นแหละ คือเรานะคะก็จะต้องเรียนออนไลน์ไปด้วย เราก็เลยต้องพกอุปกรณ์มาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำ One Day with me กันค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะต้องเรียนคาบต่อไปเนี่ยตอนเก้าโมงสิบนาที ตอนนี้ก็คือเก้าโมงเก้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการกรอกรหัสลงไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็จะทำการปิดกล้องนะคะ แล้วก็ปิดไมค์ แล้วก็รอถึงเวลาค่ะ แล้วเราก็ค่อยขอเข้าร่วม เพราะว่าเราเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะ เราจะไม่ไปก่อนเวลานะคะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ให้มัน ให้มันถึงสิบนาทีก่อน แล้วเราก็จะขอ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าอาจารย์เขาจะรับเร็วแค่ไหนนะคะ ใกล้ยังอะใกล้แล้วแหละ ทุกคนเห็นความยุ่งของเราว่า คือต้องสารภาพก่อนว่า วันนี้เราตื่นสายนะคะ อุ๊ย เก้าโมงสิบนาทีแล้ว ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้รับเราเข้าห้องมีเรียบร้อยแล้ว เราก็ขอตัวไปทำการเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอยู่แล้ว ระหว่างรอเรียนนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมถึงแบบมีออนไลน์แล้วก็มีโรงเรียนด้วย ก็คือโรงเรียนเรานะคะ เขามีแบ่งเลขคู่กับเลขคี่ให้ไปคนละสัปดาห์ ทีนี้นะคะก็คือเราสามารถที่จะส่งใบยื่นทางโรงเรียนได้ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเปล่า ซึ่งเราก็ยื่นเป็นออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราก็ยังแบบกลัวเรื่องโควิดอยู่นู่นนี่นั่นด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ขอไปเรียนก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน วิชานี้นะคะ เราก็จะใช้ iPad ซะส่วนใหญ่เลย ก็คือใช้ iPad หมดเลย ไม่ได้ทำการจดในสมุดเลยนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายกว่าใช้สมุดแบบเยอะมากๆนะคะ ก็คือว่าอาจารย์อ่ะเขาให้วาดรูปรถอะไรเงี้ยว่ารถเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่คือรถที่เราวาด น่ารักมากทุกคน น่ารักเนาะ น่ารักจริงวาดอย่างนี้มาตั้งแต่อนุบาลแล้วก็ไม่มีความพัฒนาเลยจริงๆค่ะ หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหนีบผมค่ะ หนีบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดู ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบ ก็คือเป็นเวลาที่เราจะต้องเรียนคาบที่สามนะคะ ซึ่งคาบที่สามในวันนี้เนี่ย วันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหม คาบที่สามของวันนี้ก็คือภาษาไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็รออาจารย์รับเข้ามีตก่อน ถ้าอาจารย์รับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือรออาจารย์รับวนไปนะคะ อีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อีกแป๊บเดียว เพราะว่ากว่าอาจารย์จะมาถึงห้องกว่าจะเชื่อมนู่นนี่นั่นมันก็ นานนะคะ ก็รอต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นคาบที่สาม แล้วก็เราจะพักกินข้าวตอน สิบเอ็ดโมงสิบ ค่ะ ก็คือเราจะใช้เวลาเรียน ห้าสิบ นาที ทีนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคาบที่สี่เนี่ยตอนตอนเที่ยงสิบนาทีนะคะ ตอนเที่ยงสิบนาทีเราจะมาเรียนคาบที่สี่กัน แล้วก็คาบที่ห้าก็จะเริ่มเรียนตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนแรกเนี่ยช่วงเวลามันไม่ใช่อย่างนี้นะคะ จริงๆช่วงเวลาแล้วเนี่ยเราจะพักตอนเที่ยงพอดีแล้วก็เริ่มเรียนตอนบ่ายพอดี แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเวลากันนิดนึง ก็คือคนที่ไปโรงเรียนนะคะ เขาจะต้องใช้โรงอาหารเนี่ยร่วมกัน เลิกเรียนเวลาที่เลิกเรียนก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะคะ อาจารย์ก็ปล่อยก่อนเวลามา ห้า นาทีประมาณ ห้า นาทีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เราพักเที่ยงค่ะ จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็จริงๆมันเลิก สิบเอ็ดโมงสิบ ใช่ไหม ก็จะมาเรียนคาบต่อไปตอนเที่ยง สิบ นาทีนั่นเอง
ส่วนการบ้านวันนี้นะคะ ของวันนี้นะในช่วงเช้านะคะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกันเนี่ย ช่วงเช้าตั้งแต่คาบแรกเลยงานมีวิชาเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือคณิตศาสตร์
แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ขอมาอัปเดตหน่อยละกันว่าเราได้ทำการจดสรุปอยู่หรือเปล่า เพราะว่าช่วงปีที่แล้วหรือว่าช่วง สี่ ห้า หก เดือนที่ผ่านมานะคะ เราจะลงคลิปจดสรุปบ่อยมาก แต่ถามว่าตอนนี้เรายังได้ทำอยู่หรือเปล่า วันนี้เราก็จะมาแชร์ให้ฟังกัน คือสำหรับเรานะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำจดสรุปบางวิชาอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมาก แล้วอย่างบางวิชาเนี้ยเนื้อหามันเยอะกว่าที่เราจะอ่านแล้วเรามาสรุปใส่อีกทีนึงอะ คือเราอะจะสนุกตอนที่จดสรุปเพราะว่าเหมือนเราได้ทวนความรู้ แต่เอาจริงๆอะก็คือแทบจะไม่อ่านแล้ว แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอะถ้าเราไม่ได้จดสรุปนะคะ เราจะรู้สึกแบบไม่อุ่นใจเท่าไหร่ว่าเฮ้ยเราไม่มีสรุปเอาไว้อ่าน นี่นะคะทุกคนคือมันไม่เห็นแบบมันไม่เห็นจริงๆนะ จริงๆแล้วอ่ะมันผ่านไปหลายหน้ามากนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาหน้า เก้าค่ะ ก็คืองงๆนิดนึงว่าสรุปตัวเองเรียนถึงหน้าไหนแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ฝ่าฟันมาทั้งหมด หก คาบแล้วนะคะ ถึงคาบสุดท้ายแล้วก็คือคาบที่เจ็ดด้วยกันก็จะสอบแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ยังไม่รับนะ ก็เราจะใช้ iPad สอบนะคะ แล้วก็จะใช้ Mac ในการเข้ามีมนะคะ ตอนนี้อาจารย์รับแล้วนะคะ ก็เราขอตัวไปสอบก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ เราอะลืมถ่ายตอนที่เราเรียนเสร็จแล้วก็ตอนที่เราไป ข้างนอกนะคะ
แต่ว่าเราก็ยังกลับมาถ่ายทุกคนตามสัญญาว่า One day with me นะคะ
ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็สระผมด้วย แล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะดูหนังนะคะ เพื่อที่จะทำการเรียนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำทำการบ้านแล้วก็ดูหนังก่อนนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปเนี่ย ก็จะได้แจ้งเตือนให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ